นะโม พุทธายะ ณ เวลานี้ ฉันจะพยากรณ์ ภาพโดยรวม ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของลัคนาราศีตุล พิจิกและ ธนู ลัคนาราศีตุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตสำหรับชาวราศีตุล คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ มากมาย ทั้งในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และการพัฒนาตนเอง เป็นปีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพ อย่างเต็มที่ แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย ที่ต้องใช้ไหวพริบ และความสามารถ ในการปรับตัว ด้านการงาน โดดเด่นมาก อาจมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง โยกย้าย หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ที่ประสบความสำเร็จ การทำงานเป็นทีม จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารของคุณ จะถูกใช้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ด้านการเงิน มีแนวโน้มที่ดี รายได้เพิ่มขึ้น จากความพยายามในการทำงาน อาจมีโชคลาภเล็กน้อย หรือได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่อง การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และวางแผนการเงินให้รัดกุม ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของลัคนาราศีพิจิก เป็นปีที่จะได้ทบทวน และวางแผนชีวิตใหม่สำหรับชาวราศีพิจิก คุณอาจต้องเผชิญหน้า กับความจริงบางอย่าง ที่เคยถูกละเลย ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เป็นปีแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเอง ให้แข็งแกร่งขึ้น ด้านการงาน อาจมีความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่คุณจะสามารถรับมือ และแก้ไขปัญหาได้ ด้วยความมุ่งมั่น และความเด็ดขาด เป็นปีที่เหมาะกับการเรียนรู้ ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาความเชี่ยวชาญ ในสายงานเดิม การทำงานอิสระ หรือโครงการส่วนตัว จะให้ผลตอบแทนที่ดี ด้านการเงิน มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรระมัดระวัง เรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และวางแผนสำรองฉุกเฉินไว้ด้วยนะ การจัดการหนี้สิน เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าประมาท ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของลัคนาราศี เป็นปีแห่งการขยายขอบเขต และความก้าวหน้าสำหรับชาวราศีธนู แม้แม้ฉันดีใจด้วย คุณจะได้เดินทางไปพบปะผู้คนใหม่ๆ และเปิดรับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เป็นปีที่เหมาะกับการเรียนรู้ การแสวงหาความรู้ และการผจญภัย การงานมีโอกาสที่ดี ในการก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อาจมีโอกาสในการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องงาน การทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ การเริ่มต้นโครงการใหญ่ขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุมมองที่เปิดกว้าง จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้แก่คุณ การเงิน มีรายได้เข้ามาหลายทาง อาจได้รับผลตอบแทนที่ดี จากการลงทุน หรือได้รับมรดก อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการลงทุน ที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านทั้งหลาย ที่ได้สดับรับฟัง การพยากรณ์ดวงชะตาของท่านทั้งหลาย อย่างไรก็ดี หากเราทั้งหลาย ยึดมั่นในความดี และมีสติทุกขณะ ความดีและสตินั่นแหละ จะทำให้เรารอดพ้น อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ท่านสามารถสนับสนุนฉัน โดยการกดถูกใจ และแชร์ให้เพื่อนๆ ของท่านทั้งหลาย ได้รับฟังด้วย เป็นอานิสงส์อย่างยิ่งเลยหนา ขอบคุณ